เอาต่อยกันที่ไหนแล้วลูก
คุณ
โอ้ยเคทชอบใจเหรอลูกน้องเคทชอบใจ อือหือ เอามาตอกล่างๆสิลูก
ต่อไปบ้านลูก
โอ้เคทชอบใจพี่คุณ อืมโอ้ เอา ไปตอกใหม่ลูกไปตอกใหม่น้องเคทชอบไปลูกน้องคุณไปตอกให้น้องเคทดูใหม่เลยลูก ฮะ น้องเคทชอบลูกน้องเคทชอบเอามาตอกข้างล่างน้องเคทชอบลูก อืม
พี่คุณเล่นอีกสิคะ
นั่น <laughs> เออ เอาคุณไม่ตอกน้องคุณตอกตรงนี้ลูกเนี่ยเห็นไหมเคทชอบใจใหญ่ลูกเคทชอบลูก เอาหยุดปุ๊บร้องเลยลูกหืม อ่ะ <laughs> งูเอามาตอกใกล้ๆดิลูกมาตอกใกล้ๆดิลูกนะ มาตอกใกล้ๆสิลูกตอกหลังคาสิลูกตอกตรงหลังคาบ้านไหม อืม อืม เอาน้องคุณตอกเร็วตอกเร็วตอกตอกตอกเร็วเร็วเร็วน้องร้องแล้วตอกเร็วเร็ว ตอกเร็วลูกแต่ตอกเร็วลูก
นี่นี่ลูกอยู่นี่คุณ
น่าน้องเคทพี่คุณตอกแล้วลูกพี่คุณตอกแล้วลูก